นั่งเล่นกับมึง
กูจะเจอคุยกับใครกับกูบ้างวะใครจะคุยกับกูบ้างวะ นี่แหละ สาวยิ้มหวานฟันเหล็กเด็กแนว ฟันเหล็กมานี่มา
อู้
ชื่ออะไรครับ
ไปไหนอะ เน่เน่
แล้วข้างๆอ่ะ
ชื่อนาน่าค่ะ
นี่นาน่า ชื่อคล้ายกันเลย
พี่น้องกัน
ไม่ผมมาชื่อคล้ายผมเลย
ชื่ออะไร
โคโคล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงป่ะไม่จริงอะ
เองก็ไม่จริงใช่ปะล่ะ
อะไรอะ
ไอ้นี่กับซาไอ้นาน่าเลยอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมจะไม่จริงอะก็เป็นพี่น้องกัน
คนไหนเป็นพี่คนไหนเป็นน้องอ่ะ
เขาเป็นพี่
เขาเป็นน้อง
อายุเท่าไหร่ครับ
19อะ
แล้วไอ้นั่นอ่ะ17
ไอ้นั่น ไอ้นั่น
15
15ค่ะ15
ผม20นะครับอันนี้อยู่ปีหนึ่งป่ะเอ้ยเรื่องนะ อยู่ปีหนึ่งป่ะครับคุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ม.3เนาะ
อืม ใช่
และโสดไหมครับขอเข้าเรื่องอะไรกันนะโสดไหมครับ
มาทำไม โสดค่ะ
ไอ้ข้างๆอ่ะ
<laughs>
เราก็โสดทั้งคู่เนาะ
โสดโสดค่ะโสด
ผมก็โสดเหมือนกันนะผมชื่อโปรเจกต์นะครับอายุ20อยู่สารคามนะครับแล้วคุณอยู่ที่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพ เรียนหอการค้าค่ะ
คณะอะไรครับคณะอะไร
บริหาร
ว้ายอ๋อก็คือบริหารเนี่ยมันเด่นเรื่องไม่ใช่เด่นหอการค้ามันเด่นเรื่องบริหารเนาะ โอ้โหแล้วตาโตแบบว่ายิ้มหวานขนาดนี้มีคนมาจีบไหมครับ แต่เขาจะ
มีบ้างตามวัย
บอกว่าส่วนมากจะมีแต่อาหวังอะเนาะ
อ่ะใช่
โอ้โหมันไม่แปลกหรอกน่ารักขนาดนี้ แต่ผม
ทำไมพี่มองทางนู้นนะ
อันนี้คือหน้าที่ผมมองนะคือผมมองหน้าคุณอยู่ไงครับคุณผู้หญิง
อ๋อ
เฮ้ยคุณจะทำเป็นมุมอย่างนี้เดี๋ยวผมเขินนะเว้ยผมก็เขินเป็นนะ
เหมือนเหมือนเขาพูดเหมือนใครรู้วะ
เหมือนใคร
เหมือนครูตีแบบ เออสุภาพบุรุษสุภาพสตรีอ่ะ
โอเค
ครูเลยนะน้อง
เอาครูตีฟค่ะ
คือใครครับ
เออ
ครูสอนอังกฤษ
ใช่
ที่
ที่โรงเรียนใช่
ตอนเรียน มปลาย
อ๋อคือเขาหล่อใช่ปะล่ะ
ไม่เขาก็หล่อแต่ว่าเขาชอบพูดแบบว่าแบบ
เขา
ให้เกียรติเนี่ยแบบว่าคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรีอะไรคุณผู้หญิงอะไรประมาณนั้นแหละ
เออ เออ ใช่
มันก็ต้องให้เกียรติกันหน่อยเพราะผมไม่รู้จักคุณไงถูกไหม
อ่า
อ่า ขอถามต่อเลยแล้วกันนะครับนี่ มันแถวปทุมเหรอวะแถวรังสิตเหรอ ไอหอการค้าอยู่แถวไหน
ห้วยขวาง ห้วยขวาง
แล้วคุณอยู่แถวไหนครับ
อยู่ กรุงเทพ
ก็ตรงตัวเลยว่ะ
เสียงดังนั้น
ไม่ผมถามเขตอะเขตไหนครับ
เราอยู่ตรงแบริ่ง
โอเค
คืออะไรวะดาริ่ง
สุขุมวิท
อ๋อสุขุมวิท ผมอยู่สารคามนะบอกไปแล้วผมเรียนรัฐศาสตร์นะครับปีสองแล้ว เขาถาม้
โอ
อันนี้ชื่อ เนเน่เหรอ อันนั้นนานาเน่เอ้ยไม่ใช่ดินาสักอย่างหนึ่งอะ
นาน่า
อ๋อนาน่า อ๋อ ขอถามสเปคทั้งคู่เนี่ยว่าสเปคเป็นแบบไหนครับสเปคผู้ชาย อันนี้จะเป็นแบบว่า เอาหมวยกันอันนี้ต้องเป็นหนุ่มตีตีไหม
<laughs>
น้องอาจจะชอบแบบว่า
ไม่ก็
หน้าคม
ไม่อาจจะยัง <laughs> อาจจะยัง
อ้าวเหรอ อ๋อ
ไม่ชอบชอบแต่เขาความจริงอ่ะเป็นแบบคนชอบหนุ่มหนุ่มตี ใช่แต่ว่าแต่ละคนที่แบบได้คุยแล้วมันแบบมันอาจจะยังไม่ตรงแต่ว่าเนี่ย
ยิ้มยิ้ม
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือหัวหยองเล็กดัด
หัวอ๋อคือหนุ่มใต้หัวเอ้ยไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องหัวหยองไม่จำเป็นต้องหนุ่มใต้นะหัวหยองนะไปทำมาได้เนาะ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
อ๋ออ๋อก็คือลูกครึ่ง
ใช่
เออเอาต่อต่อเลยครับต่อเลยครับ มีแค่นี้เหรอ
เอาต่อเลยต่อเลย
อ๋อ
ไม่ไม่น้อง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 เองมีแค่นี้เหรอ
เอ้ยแค่นั้นแหละใช่
ฮะ
นา
อ๋อหนูอะ
นานาหน้ามีแค่นี้เหรอครับแค่เด็กหัวหัวหัว
เออนาน่าชอบชอบชอบคนฉลาดค่ะชอบคนมีความรู้ ไม่ชอบคนโง่
ต่อ ต่อเลยน้องต่อเลยต่อเลยต่อเลย
<laughs> ใช่แบบประมาณนั้นประมาณนั้นคือจริงก็อาจจะแบบว่าเรื่องอาจจะเป็นคนที่แบบ เออเน้นเรื่องอนาคตไงก็เลยชอบคนแบบเรียนเก่งอะไรแบบนี้
โอ้ยอย่างนี้ต้องพี่แล้วแหละน้อง
แล้วจะประมาณนี้แหละ เอ้ย
ยอยอยออาจจะยังก่อนเดี๋ยวติดคุกงั้นต่อต่อต่อเลยครับต่อเลยคอน
ต่อเลยต่อเลย เออ ต่อเลยไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
คอนเน่ใช่ปะคอนเน่ใช่ปะ
ไม่มีหรอก อะไรนะ
คอนเน่ใช่ไหมครับเนี่ย
เนเน่
โอ้ กูหิวทำไมหิวขนมโทษทีครับโทษทีโทษทีโทษที แล้วสเปคแบบอาหมวยนี่เป็นแบบไหนครับอาหมวย
ชอบ ขาวตี๋จัดฟัน
ผมก็ตีเหมือนกันนะแต่ผมตีหินเนี่ยแทนกันได้ไหมครับ
ไม่ได้
อาจจะยัง
หายหายยัง
เออ
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยขอว่า
ฮะ
อันนี้อยู่เล่นอยู่
เล่นไอ้นี่อยู่
เป็นไร
แอปค่ะ
หึ
ไม่เห็นเหรอ
เออ
แม่แอปปัดยังไง
อืม
ปัดก็ปัดดิแม่ดูไม่ได้เหรอ
ยังไม่ทันว่าเลยพูดอะไรเลยอะ
แม่ดูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กองไว้อย่างนั้นแหละ
แล้วสเปคอาหมวยนี่เป็นแบบไหนนะครับขออีกทีหนึ่ง
ชอบ ขาวตี๋จัดฟันนี่ อย่างเงี้ย
เอาละ
ขาวตี๋จัดฟัน
แต่ผมแต่ผมตีหินเฉพาะกาแฟนี่พอได้ไหมครับแบบว่าตีหินเฉพาะกาแฟไม่ไม่ไม่ใช่ตีนะ
ชอบยิ้มหวานไง โอ้ย
อาจ อาจจะยัง
จะถามแม่ก่อน
เอามันก็ต้องได้ปะเอาไม่ไม่มันก็ต้องตีหินเฉพาะกาแฟตัวเองอยู่แล้วใครจะไปตีของคนอื่นนะ
ตีหินได้เปล่า อ๋อ
แหมไม่ใช่ไม่ใช่ตีสัตว์แหม
เออ
พูดเลย
ไม่ทันว่าอะไรเลยหน้าเหมือนกันปะ
แล้วเหมือนเลยเหมือนเลยอะ เหมือน
นะทำไม
นะเข้ามาดิ
เหมือนหนูกับน้องเหมือนกันนะ
ไม่แต่น้องแบบว่าได้ยินเด่นมาเยอะๆเลยอะ
อืม
กูน่ารักน่ารักทั้งคู่เลยครับน่ารักน่ารัก
ปากหวานเพราะคนนี้
ไหนไหนไหนสเปคพี่เป็นยังไง
หน้าตาผมเนี่ยไม่ติดเลยนะ
ถามกลับ
อยากเองนี่ก็ได้นะครับแต่ขอแค่แบบมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ดูแลตัวเองได้กับเอาตัวเองรอดโตกว่าเด็กกว่านี้ได้หมดเลย
เออแต่ใช่เข้าเธออ่ะเพราะเธอไม่ชอบคนเจ้าแจ๊ะ ไม่ชอบเด็กๆแบบไม่ชอบเหมือนเด็กอ้อน
เฮ้ยแต่ผมอ้อนเฉพาะกับแต่ว่าถ้าอยู่สองคนผมอ้อนอยู่นะ
ไม่ได้อ้อนอย่างนั้นนะอ้อนอ้อนแล้วหรือลูกสาวไม่ชอบไง อ้อนแบบ เออเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ
โอ้ยอันนั้นเกินไป
จี้
แต่ถ้าแบบว่าอ้อนแบบว่ามุมหน้าอ้อนน่ารักน่ารักผม
อ่านะเอ้ยแต่ดูหนูเป็นผู้ใหญ่นะหนูอายุเท่าไหร่เนี่ย
20ครับ
20
20โอ้ความคิดดูการพูดการจาเหมือนผู้ใหญ่
ไม่พอดีทำงานตั้งแต่เด็กเลยศึกษาการพูดนะ
เหรอ อืมผ่าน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  หัวเราะอะไร
ไม่ผมเคยนะ
อยู่ไกลกันอีกไหมเนี่ย
อยู่ผมสารคามครับ
สารคาม
อยู่สารคามโอ้โหอะไรอย่างนี้เจอกันก็ไม่ไหวดิ
ไม่ปัดแอมเล่นไง
อ๋อปัดแอปเล่น
ไม่ได้ไม่ใช่แบบไม่ใช่คนคุยครับใจเย็นนะครับ เพิ่งเจอกันวันแรกเอง
อืม
เมื่อกี้เลยก่อนแม่เข้ามาแป๊บเดียว
เหรอ
ใช่
ไม่ตอนแรกอะผมอะนั่งเล่นวาโลอยู่แต่เพราะว่าผมอะทำอันนี้ไปใช่ไหมแล้วแบตโทรศัพท์ผมหมดเลยนั่งชาร์จรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือแบบมีแค่นี้
ฝนตกไหมคะที่นั่น
เพิ่งโอ้ตกแบบเยอะเลยครับ ชุ่มฉ่ำเลย
อ๋อ
ดูเขาก็เขินๆนั่นน่ะ
ไม่ผมเคยว่าแบบมีผู้ใหญ่อยู่ไงแต่ถ้าแบบว่าไม่
ใช่ไหม ใช่ป่ะ
ก็แบบว่าไอ้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าแบบ
มานี่เล่นกันเหมือนเพื่อน ทางนี้พ่อแม่แม่แม่กับลูกนี่จะเล่นกันเหมือนเพื่อน
อ่ะเหมือนกันครับเหมือนกันเหมือนกันแม่ผมก็เป็นแบบนั้นแต่แม่ผมว่าให้เป็นกันเอง
อืม
แต่ว่า
กันเองกันเอง
แต่เวลาอยู่กับคนแปลกหน้าที่แบบว่าผมไม่รู้จักผมก็จะแบบว่า ไม่ได้แบบทำตัวแบบว่า
อ๋อ
ทำตัวใหญ่ครับ
อืมทำตัวใหญ่
เพราะว่าเวลาผมทำงานผมก็ต้องไอ้นี่ไงครับก็ต้องแบบ
ทำงานแล้วเหรอทำงานแล้วเหรอครับทำอะไรอ่ะ
ทำงานกับเรียนทำงานกับเรียนครับเป็นช่างครับ
อ๋อเรียนช่าง
ช่างไฟไม่ได้เรียนช่างผมเรียนรัฐศาสตร์แต่ผมทำงานก็คือ เป็นช่างกล้องตั้งแต่14ช่างกล้องกล้องวงจรปิดครับ
เหรอ
ทำกับที่บ้าน เลยทำงานเลยทำงาน
เออดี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  ไปข้างล่างเสียพอดีเลยลงมาได้ไหม ลงมาช่วยหน่อยตามค่ะ
ป้า ซ่อมเสร็จก่อนเขาจะมาอีก
ป้าก็เป็นช่างเว้ย
ตั้งกะ
ซาก็เรียนช่าง
กะเอา
ไม่ได้กะจริงๆเขามีอะไรวะอะไรตรงแขนนะ รูปอะไรนะ
ฟันเฟือง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่น้องคุณแม่
แม่แต่
อันนั้นเกียร์หรือเปล่าครับ
รูปอะไรวะ
ฟันเฟืองแล้วก็มี
เกียร์
กับรวงข้าว
เออ
แล้วเดี๋ยวผมก็ พอเป็นอยู่ครับเพราะว่าเวลาไปทำไฟก็ต้องเดินเดินสายให้เขาเป็นอยู่
แล้วอย่างงี้ถ้าไฟที่บ้านแม่เสียนี่แม่เรียกมาได้ไหมเนี่ย
<laughs> อาจจะยังก่อนนะมันไกลเกิน
<laughs> โอเคคุยกันนะลูกแม่เข้าห้องน้ำดีกว่าพ่อติดหนังซีรีส์เมื่อคืนพ่อดูตอนตี 2นะถึงตี 2
เดี๋ยวคืนนี้ก็ไม่นอนอีก
ผมก็ว่าแม่โว้ยนอนดึกดูอะไรพูดอย่างนี้ตอนแรกเว้ยอันนี้ก็ติดตี 2 2มันไม่ไหวเว้ยตี 2 นอน
มาถึงเปิดหนัง
โอ้ยแต่น้องแต่น้องแบบน่ารักน่ารักจริง
เจ็บตา
แบบว่าน่ารักแบบว่าน้องแบบว่าอาหมวยแบบหมวยหมวยเลยอะ
หวย
หมวยสิ
แล้วคือเป็นลูกครึ่งจีนเหรอครับ ลูกครึ่งจีนเหรอครับ
นั่งตรงนี้เห็นปะ โอเคไม่เห็น เห็นได้
ลูกครึ่งจีนมาครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือแบบชอบอาตี แต่บางครั้งในอาตีเนี่ยมันก็แบบมีส่วนที่แบบว่าร้ายๆนะมันมีนะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับแต่ส่วนมากเขาจะร้าย
อยากให้พี่หนูขอ
แต่มันก็ไม่เสมอไปนะ
มัน
ต้องลองใช้ประสบการณ์ตัวเองดูครับ มาเอาแบบว่า
แต่เจอมาร้ายทั้งนั้นเลย
เอาเราเก็บทรงก่อนว่าแม่ออกไปแล้วต้องเป็นทรงผู้ใหญ่ก่อน เดี๋ยวหาว่าแบบเป็นเพราะว่าเช่ตอนผมไปทำงานผมก็เจอผู้ใหญ่เยอะเขาก็แบบว่า
อืม
เอ็นดูไง ใช่ แล้วคุยปกติก็คุยได้ ขอแบบผมมีมุกให้เองดูไว้ยมุกหนึ่งอ่ะเองว่าแบบว่ามันหล่อหรือว่ามันเสี่ยววะเองดูให้ข้าหน่อย เองพร้อมดูหรือยังครับ แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน แคปหมูแคปหมีแคปอาจจะยังก่อน ไม่ต้องแคปให้ผมดูนะอาจจะยังอาจจะยัง หนึ่งหรือสองครับเอ้ยมันหล่อหรือมันเสี่ยวครับ
น่ารักน่ารัก
อ๋อแล้วเองอ่ะ ชื่ออะไรวะ นีน่า ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ชื่อนาน่า
อ๋อโทษโทษโทษนาน่า แล้วก็
ดี
ชื่ออะไร ซาเน่ไม่ใช่ดิซาเน่มันอ๋อเนเน่เนเน่อ๋ออ๋ออ๋อตัวนอนหนูเหมือนกัน
เอเน่
ใช่
อ๋อผมก็นี่ผมก็คอนเน่ไปหิวตลอดเลย ว่าแต่น่ารักทั้งคู่เลยนะ แล้วแบบว่า
ขอบคุณค่ะ
ส่วนมากก็โอ้โหแต่ผู้หญิงเนี่ยผมเชื่อผมแต่ว่าถ้าแบบผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เจอต้องเจออาหวังหมดแหละ เพราะเวลาอาหวังมันเลือกเนี่ยมันสนแค่รูปโปรไฟล์ว่าแบบว่าพอได้ไหมแค่นั้นเอง น่าจะเคย
ถูก
ประสบการณ์น่าจะเคยเจอไหมครับอาหวัง
<laughs>
มันจะมีนะอาหวังไม่ใช่ว่าอาหวังต้องโตก่อนไม่ใช่นะมันมีตั้งแต่เด็กแล้วนะ
สุดๆร้อนๆ
บางคนแบบว่า ไปส่งช่างอย่างเงี้ยก็อาหวังก็มีนะครับไม่ใช่ว่าแบบอาหวังต้องแบบเฮ้ยกูต้องปีหนึ่งถึงจะอาหวังได้อาหวังไม่จำเป็น เผลอๆเนี่ยออกล่างตั้งแต่14 15นี่ก็มี เผลอๆ13เนี่ยอาจจะมีเหมือนกัน ขอคำแบบนิยามว่าเจออาหวังนะผมจะบอกนิยามผมว่าเจออาหวังยังไง ประมาณโดนมาแบบไหนครับอาหวัง
มาแบบไหนอ่ะ เออ
เออก็บอกเพิ่งโดนสดๆร้อนๆก็พูดสิ
ไม่มันเป็น feel แบบว่าเชิงแบบข้อความอ่ะ
ตอนนั้นเป็นคนคุยกันบ้างหรือว่าไม่ใช่ น่าจะเป็นคนคุยแหละได้เป็นคนคุยแหละ
อันนี้อันนี้อัน ไม่ไม่อันนี้ตอบยากอันนี้ตอบยากคือแบบว่า
อ๋อก็คนคุยก็ไม่เชิงแต่ก็คุยกันอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่อาจจะคุยคนเดียวอาจจะคุยคนเดียวก็ได้ <laughs>
อ่าตอน
ไม่แต่ว่ามันไม่ได้อะไรแต่ว่าแบบเออมันเป็น feel แบบผ่านข้อความไง ใช่ก็เลยบางทีก็อาจจะเอ๊ะก็อาจจะยังนะอะไรแบบนี้
อืมแปลว่าผมนี่สู่ชิงสู่ก่อนหามตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วแบบว่าอันเนี้ยครับคุณพี่อ่ะ
ที่
อะไรอ่ะ
แล้วแบบโอ้ย เฮ้ยอย่ามองอย่างนี้ได้ป่ะผมเขินเป็นนะ นิยามอาหว่างแบบสำหรับเองนี่ประมาณแบบไหนครับก็คือแบบว่าแบบขอไปหาได้ไหมแบบขอไปอย่างนี้เหรอ
อืมแบบชวนไปนู่นไปนี่
ถ้า
ไปห้องอะไรเงี้ย
ถ้าเขาไปดูหนังนี่ส่วนมากเจอมือปลาหมึกนะ น่าจะเคยเจอบ้างแล้ว
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่า save ตัวเอง
ไม่ save มันไม่มีหรอกมันไม่มีคำว่า
ต่อยหน้าเลย
save หรอก มันไม่มีคำว่า save หรอกดูหนังอ่ะ
อาจจะมีระยะห่างก็มี
โอ้มันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่แต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยได้ไปไหนกับใครไง
โอ้โหแปลว่าผมนี่ชิงสู่ก่อนหารเหมือนกัน มันก็มีบ้าง
มีบ้างตามวัยอาจจะเป็นตามวัย
ใช่
ยังไงไหนเล่าสิ <laughs>
ก็มีอยู่แล้วครับอาหวัง แบบว่าคือผมมาถ่ายรูปเพราะว่าผมมาเป็นคนแบบว่าดูแลสุขภาพตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วผมก็จะถ่ายรูปลงว่าแบบว่าเนี่ยแล้วเขาก็ ไอ้เอากางเกงลงได้ไหมครับพอดีมองไม่ชัด กูให้มึงดูหุ่นกูกูไม่ได้ให้มึงดูอันนี้กู อาจจะยังก่อน แต่ไอ้มือปลาหมึกเนี่ยผม
อาจจะยัง
เอาพูดตรงนะผมก็เคยผมจับแค่ตรงขาเฉยเพราะว่า
อาจจะยัง
เชื่อป่ะทำไมผมถึงจับขาไอ้เหี้ยจับมือแม่งเปียกมือเปียกเป็นแบบเข้าใจในโรงหนังป่ะแอร์เย็นนะเว้ยแต่จับมือจนมือแบบมือเปียกอ่ะผมว่าอุ้ยเธอเขาว่า
เขาเป็นคนขี้อันนี้หรือเปล่าขี้ร้อนหรือเปล่า
อาจจะยังก่อนเขาจับตรงนี้แล้วกัน ไม่งั้นแบบโอ้โหมือเปียกแบบมือเปียกอ่ะ
อยากได้ก็มีคนจัง
เองต้องลองดูแบบมือเปียกแบบแม่งตื่นเต้นเหี้ยกันไม่รู้
โอ้มันนี่
นั่นแหละ แต่บางเรื่องที่มันหนักกว่านี้ผมก็พูดไม่ได้นะเพราะว่ามันมีเด็กอยู่ด้วยไง
เด็กเด็กเด็กโอเคเลิศเลยล่ะ
ใช่ ก็เป็นประสบการณ์ที่โตมาครับไม่มี IG ให้ติดต่อไหมครับอย่างนี้ ไม่ใช่มี IG ให้ติดตามไหมครับ
มี
เดี๋ยวผมมาดูพี่ชายใหม่นะครับ
อืม
ไปดูต่อก่อน ครับผมนั้น มี IG ให้ติดตามไหมครับ ขอทั้งคู่เลยเผื่อแบบมีคนชอบด้วย
มีค่ะ
ไม่คือผมเพิ่งแบบผมเพิ่งแบบโดนเทจากคนคุยมาเองแบบมีวิธีแก้ปะ
อะไรนะ เรา
ไม่คือผมเพิ่งโดนเทจากคนคุยมาเองมีวิธีแก้ปะ
ขอเขาพูด เสร็จแล้วบอก
อาหมวย
แล้วบอก
ไม่รู้อะ
ลองปัดดูสิ
แป๊บแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้
ปัดแอปมันข้างบน
เอา
ไม่ใช่ <laughs> จะกดยังไงเนี่ยไม่ใช่เหรอ
คนเรามันต้องมีแบบว่าอาหวังบ้างดีน้องโหเองกะเอาเปิดแชทให้ดูเดี๋ยวกูเดี๋ยวนี่อีก
โอ้ย ค้างอยู่
อาจจะยังก่อน
เนี่ยไป
เนี่ย พูดใหม่ได้ไหม
คือแบบเอ้ยขอมีไอจีให้ติดต่อไหมครับไม่คือผมเพิ่งโดนเทจากคนคุยมานี่มีวิธีแก้ไหม
เอ้ย ไม่รู้เหมือนกันอะ
เขาบอกผมว่าอะไรวะ เธอ
มันเศร้าหรอ
เศร้าดี ผมคุยคนเดียวผมไม่ได้คุยกับใคร
อืมอืม
แล้วแบบว่าเขาบอกว่าอะไรวะเขาให้ผลผมแบบดีนะเว้ยเขาบอกว่าอะไรวะโอ้เธอเวลาพี่กับเวลาน้องอะมันไม่ตรงกันใครจะมานั่งโทรกับหนูได้ตลอดเวลา โหเฮียแบบเจ็บจี๊ดเลยอะ แล้วเออเขาไปทำงานไม่ได้ เขาเป็นอะไรกันไม่รู้
หมดเลยนะผู้ใช้ขวดเก่า
ขอลองดูดิ
ผู้ใช้ขวดเก่าค่ะ
โอ้ย อันนี้ daddy เหรอครับเนี่ย อ๋อ daddy กับแม่ มามีสมัยวัยรุ่น
หึ
โหน่ารักนะครับเนี่ย ฟอให้แล้วนะครับคุณผู้หญิงวันนี้อันนี้ ดาว TikTok ขั้นหนึ่งป่ะครับเนี่ย
ไม่ใช่
เอาดีๆใช่ไหมเนี่ย แต่เองน่ารักจริง
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่เหลือหรอก
ขอบคุณค่ะ
ไม่คือผมไม่ค่อยมีผู้ติดตามด้วยแหละผมเป็นคนไม่ค่อยดังเป็นคนแบบไม่ค่อยมีใครรู้จักหรอก อาจจะตอนนี้นะวงเล็บตอนนี้นะ
ฟอกลับแล้วฟอกลับแล้ว
เฮ้ย แล้วมีไอจีน้องเขาไหม ต่อให้
ไปจริงห้อง
เดี๋ยวให้น้องเขามาพิมพ์ให้ก็ได้ครับ
ไปจริงห้องพิมพ์
เองอันนี้ผมขอถามหน่อยเองว่าแบบว่า แต่แบบอันนี้ผมไม่ได้แบบอะไรนะแต่ผมงงว่าคือผมมาทำคลิป 4K ใช่ไหม แล้วแบบ 4K เวลามัน render มันนานเว้ยผมเลยทำคลิปเป็น 180p แทนละเพราะว่ารู้สึกว่ามันเร็วกว่า
หายไปไหน
เพราะส่วนมากอะทีวีผมอะก็ 4K นะแต่เวลาผมปรับอะผมก็ไม่ได้ปรับแค่
อื ม
4K แต่ปรับว่าดึงเน็ตไงเลยปรับแค่180มันก็ชัดแล้วอะ
พิมพ์อะไรอ่ะ
เอาก็มองหน้าคนสวยโอ้โหคุณไม่ผมยิ้มคุณให้ผมทำอะไรอะ อืม พอให้แล้วครับพอให้แล้ว ก็มองหน้าอาหมวยเนาะใครจะไม่ยิ้มเลย เป็นน้ำพลหนึ่งผมแก้มถามมัน แต่ผมแบบว่าโคตรเศร้าเลยนะเว้ย ถ้าแบบว่าคิดคำถามที่จะถามไปอะเพราะบางครั้งเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างมันรักแรกพบอะ ไอ้รักแรกอะ เพราะผมไปดูหนังไอ้ไม่ใช่ดิใน TikTok มันต้องขึ้นบ้างแหละที่เป็นแบบว่าเหมือนแบบเป็นคลิปของคนจีนอะที่เขากลับมาทำอะอะไรวะ แฟนแพ้รักแรกอะ แล้วผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันก็แต่ผมอะไม่ได้อะไรนะเว้ย แต่แบบผมเจ็บแบบเจ็บจัดอะ หน้าเหมือนน้องเองเลยแต่แบบเขาตัวเล็กกว่า
ใคร
รักแรกของผมอะแต่เขาตอนนี้เขาอายุน่าจะเท่าเองแหละน่าจะ19
เหมือนในเพลงเลยวะ
ใช่แต่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ช่วงแบบเลิกกันไม่ดีเลยมั้งเพราะว่าแต่ก่อนอะ ป้าผมบอกว่าถ้าเรายังเด็กใช่ไหมตอนนั้นผมปสองมั้งว่าผมแบบอยากจีบไหมจีบประมาณ กี่ปีประมาณ2 ปีอะตอนผมประมาณอยู่มปสี่อะจีบกันอะแต่ป้าผมบอกว่าคำหนึ่งว่าถ้า เขาเรียกผมว่าลูกเนาะถ้าลูกอยากคบกับน้องเขาใช่ไหมแต่เวลาเลิกกันมาปุ๊บมองหน้ากันไม่ติดนะจะรับได้ไหม เด็กน้องมันก็ไม่รู้มองหน้าไม่ติดยังไงวะ ผมก็เลยใส่ไปเต็มสูบเลยจีบทุกวันอะ ก็คือจนได้มันเป็นแฟนอะแล้วแบบว่าเหมือนผมไปอวดเพื่อนมั้งว่าแบบโอ้โหกูจีบตั้ง2 ปี อวดเพื่อนแต่ผมอวดเพื่อนสนิทนะไม่ใช่อวดเพื่อนทั้งห้องนะ เพื่อนผมมันมีสนิทแค่3 คนนะเลยบอกเฮ้ยเพื่อนไอ้เชี่ยแม่งน่ารักจัดเลยดูดิ แล้วมันเลยบอกว่าอะไรวะ เอ้ยน่ารักดีนะคนเนี้ยน้องคนเนี้ย แล้วแบบผมที่ผมเอารูปไปโชว์เนี่ยเป็นแบบว่าผมไปวางน้ำเขียวมั้งแล้วผมก็เอาน้องเขาไปด้วยไง ไปถ่ายแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันจะเป็นรูปหัวใจใหญ่อะแล้วแบบผมไปทำอย่างเงี้ยกับน้องเขาอะแล้วผมเอาไปอวดด้วยเอ้ยเฮียแม่งดูดิเฮียน่ารักจัดเลยเนี่ย เขาจะคนเห่อปะ2 สัปดาห์แม่งบอกเลิกผมเลย
ไม่อะ
คือวันนั้นอะคือที่ผมไปอวดนั่นแหละเพื่อนผมไอ้เพื่อนผมในห้องผมบอกว่าไหนกูดูดิสวยตรงไหนมาเมื่ออวดพวกกูเนี่ยถ้าไม่สวยกูด่ามึงนะ แล้วมันบูลลี่แฟนผมยับเลยผมบอกเอ้าไอ้เฮียมึงแล้วมึงเป็นเฮียอะไรอะแล้วบอกว่าอ่ะกูจ้างกับมึงเลิกกับแฟนไป กูว่า ถ้ามึงอยากจ้างกับกูนะไม่มีวันนั้นหรอก แต่ถ้ามึงอยากจีบน้องเขาอะเอามากู20,000พูด
20,000
พี่พูดไปอะเพราะว่ารู้ว่าไอ้เฮียนั่นมันไม่มีตังค์หรอก ถึงพ่อแม่เขาจะมีแต่เขาไอ้เฮียมาให้จ้างเลิกกับแฟนบ้าป่ะ 20,000
ต้องตกใจปะ
แล้วเขา
ตกใจปะ
แล้วเขาเลยบอกว่าอะไรวะแล้วผมเลยไปปรึกษาแฟนผมไงตอนเด็กๆเนาะเฮ้ยเธอแม่งแบบ เพื่อนพี่ให้เลยบอกเลิกกับหนูวะพี่บอกว่าไม่เลิกหรอกถ้าอยากเลิกเอามา20,000แม่งบอกว่า พี่หนูมีค่าแค่20,000เองเหรอพี่โห ขนาดกูยังไม่ได้บอกว่าแบบจะให้เลิกกันนั้นเนี่ยเลยแบบวันนั้นก็เลยมองหน้ากันไม่ติดอีกเลยเขาว่าพี่เห็นแก่เงินเกินอะไรเงี้ยโห กูนี่เห็นแก่เงินไหนเนี่ย ผมเลยแบบ
สรุปเลิกปะ
โหโคตรเจ็บอะแบบว่าหงอยเป็นหมา เลยแบบว่าเลย
ถ้าแลกกับเงินเท่าไหร่20,000
ไม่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  วันนั้นเพื่อนมันพูดเล่นเฉย
อืม
ผมเลยหงอยเป็นหมาเลยแล้วแบบรุ่นพี่ผมอะที่แกอยู่อุดรแล้วแกกลับมาบุรีรัมย์ใช่ไหมแกมาเล่นกับผมอะแล้วแกแบบเลยมาพาผมไปเตะบอลเว้ยผมเลยกลับมายิ้มได้อีกครั้ง แล้วก็กลับมาเศร้าเพราะบอลอีกเหมือนกัน มันเป็นไทม์ไลน์ต่อเลยนะอกหักจากรักแรกแล้วก็ไปเตะบอลใช่ไหมเตะบอลจนแบบว่าอยากคัดแบบยูไนเต็ดไอ academy ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะ
อืม
แต่พี่กวินแต่วันนั้นเจอพี่กวินนะพี่กวินแบบว่าเขามาฝึก test โรงเรียนผมเป็นโรงเรียนจังหวัดมั้งแล้วเขาบอกว่าถ้าเองนะเป็นแบ็กซ้ายให้ทีมนี้นะโหเองแม่งรุ่งแน่เลยว่ะน้อง แต่เองเข้าใจคำว่าแบบเด็กผู้ชายป่ะเวลาเตะบอลมันก็อยากเป็นปีกเนาะ ก็เลยไม่ได้รับเลยเพราะว่า ไอ้เหี้ยแม่งกูอยากเป็นแบบอยากเป็นปีกอะแต่ไม่ให้กูมาเป็นแบ็คให้กูวิ่งไล่บอล ถ้าแบบย้อนกลับไปได้ก็ถ้าเลือกทางนั้นก็อาจจะเองอาจจะไม่เห็นพี่ในวันนี้
อืม
นั่นแหละ แต่มันไม่ได้แย่นะเว้ยเพราะว่าทำไมเพราะว่าแบ็คเนี่ยมันก็คือแย่งบอลเพื่อให้ทีมมันได้เปรียบ ใช่ก็เลยแบบ ไม่รู้อะไม่เลือกก็ดีแต่เลือกมาทางนี้ก็ลางนี้แล้วกัน เกือบได้เป็นนักบอลละแต่หนูน่าจะไม่เจอพี่หรอกถ้าพี่เป็นนักบอลอะ
แหม เอาเท่อยู่เอาเท่อยู่
โอ้น่าจะมั่วผู้หญิงอยู่นะตอนเนี้ย มันมีนะมันมีเพราะว่าเวลามีชื่อเสียงปุ๊บมันเห่อเลยนะ อันนี้เฉพาะบางวงเล็บบางอันนี้ตัวพี่นะถ้าสมมติว่าตัวพี่เป็นแบบ เป็นนักบอลตอนเนี้ย เพราะตอนนี้แบบว่าขนาดไม่เป็นนักบอลยังเจอโลกมาแบบยังไม่เยอะเลยโหถ้าตอนนั้นนะเหมือนกบในกะลา น่าจะเดินเปรี้ยวตีนเลยแหละดูทรงอะ เลยแบบดีแล้วที่มาทางนี้แต่ก็ไม่ได้เสียดายนะถ้าย้อนกลับได้ก็จะเลือกทางนี้เพราะ ตอนแบบพี่เองคิดในหัวปะที่นักบอลแม่งกู ถ้ากูเล่นไม่เก่งกูได้ไม่ได้เกิน25,000หรอกวะ ถ้ากูมาเล่นนั้นทำวันนี้น่าจะได้เยอะกว่าพี่คิดตอนเด็กไงพี่เลยแบบว่าเอาดีไหมอะเองคิดว่าพี่ทำไง เองรู้จักไอ้ดอกเข็มปะ
ทำไง
พี่นั่งเดทดอกว่ากูเป็นดีไหมวะกูไม่เป็นวะกูเป็นดีไหมวะไม่บอกว่าเป็นจนแบบพี่โอ๊ยกูไม่เป็นหรอกไอ้เหี้ยแม่งให้กูเป็นใช่ปะถ้าอยากให้กูเป็นกูไม่เป็น
อืม
เลยไม่ได้เป็นเลย เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเองแบบตัดสินใจดีแล้วอะเองมาเซ็นกับพี่นะพี่รอรับอยู่ เพราะแกเห็นแบบมีไฟไงเป็นเด็กเด็กเด็กคนเดียวที่ชอบวิ่งไล่บอลอ่ะ ใช่ครับ แล้วเจอกวินบินได้มานั้นอ่ะ เองรู้จักกวินเองเอ้าฉายาเขานะกวินบินได้อ่ะ
เท่เท่เท่
แต่พี่ไม่เป็นหรอกน้องไว้ก่อนเลย
พี่มีไปทำอะไรต่อไหม
ก็จะไปปั่นคนอื่นต่อครับ แต่พี่พอ
ได้หนูจะไปปั่นเหมือนกันหนูอยากเลื้อนหนูจะไปเลื้อนละ
โอ้ยหนูไม่เรียนหนูก็น่ารักแล้วเขาไม่น่าว่าหนูหรอก แต่มันมีนะแต่มันมีนะเวลาแบบถ้าหนูแบบน่ารักคะแนนน่ารักใช่ไหม
<laughs> เนี่ย
บางครั้งถ้าหนูปัดเขาอ่ะเขาด่าด้วยนะ บางครั้งนะ
โอ้ใช่หนูโดนอยู่
รออะไรอ่ะ แต่หนูจะไปแคร์เลยแค่แอปเนี่ย
จริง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 
งั้นพี่ไปแล้วนะครับน้อง
โอเคค่ะ
เนเน่กับ นะ อะไรวะ
ค่ะ
คอนไม่ใช่ดิ นานี่
เนี่ย
เอ้ยนาน่า นาน่าปะอ๋อ นานี่ เออผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วพูดไม่ถูกทุกทีหรอกไปละ
บ๊ายบา
บายบายครับ
ยเดี๋ยวหนูไปรับฟอยเลยหนูไปรับ